เออ พี่ ขอพี่ เออเออลืมไปตอนนี้ต้องไปโรงเรียนนี่นา อ่ะนี่นี่นี่ชุด เออเอออยู่นี่อยู่นี่ ต้องรีบไปแล้วไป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 อาบน้ำเร็วไปอาบน้ำเอ้ยเอ้ยติดอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเอ้ยเผลอใส่เผลอใส่ละอุ้ยเดี๋ยวตัวมิน ไปไปไป เอออาบน้ำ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 สภาพนี้แหละ ชักเขาเออ อุ้ยเฮ้ยเอ้ยเลยเลยเลย ถูสบู่ ไปวันแรกต้องสระผมด้วย โอเค โอ๊ยโอ๊ยเอ้ยเกือบล้มแล้วต้องลบเช็ดเช็ดเช็ดก่อน นะ เอาเอาเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มเช็ดก่อนดีกว่าเมื่อกี้น่าจะเช็ดไม่สนิทอันเนี้ย เช็ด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  ปิด ให้อันนี้ก่อน อุ๊ยอุ๊ยจับจับอุ๊ยอุดอึอุดอึ เข้าชักโครกก่อน โอ้ยอือ นี่หมิ่นเหมือนกันนะเนี่ย เช็ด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 อืมกด โอเค ใส่ชุดนักเรียน ใส่อันนี้ลงไปก่อน แล้วก็ใส่ตรงเชือกคลุมด้วย เฮ้ยลืม ลืมใส่ผง ขั้นตอนแรกต้องใส่อันนี้ด้วย ชุกชุกชุกน้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วก็นี้ด้วย จะได้หอมหอม อืม แปรงฟันแปรงฟัน ตอนนี้ยังเช้าอยู่ตอนนี้ยังเออหกโมงอยู่ เนี่ยพระอาทิตย์จะไม่ขึ้นเลย ตอนนี้ประมาณใกล้หกโมงแล้ว เฮ้ยเราต้องไปโรงเรียนทั้งหมดเจ็ดโมง จะใช่ไหมเนี่ย เพื่อนเราตอนนี้น่าจะไปแล้วเราจะ ลืมปิดลืมปิด วันโรงเรียนวันแรกเราห้ามสาย อีปิดตรงนี้ด้วยลืมปิดได้ยังไงเนี่ยโจรก็ขึ้นบ้านหรอก ให้ใส่เอากระเป๋ากระเป๋ากระเป๋าหยิบให้ถูกอันด้วยนะ อืม เอาขนมไปด้วยดีกว่าขนมลับเรา เนี่ยขนมลับเราแล้วก็เงินไว้ด้วย เป็นขนมที่อร่อยมากเลยเป็นมี กัมมี่แบร์ เฮ้ยนี่ไปโรงเรียนเฮ้ยเอ้ยตอนนี้ หกโมงแล้วเอ้ยตอนนี้เจ็ดโมงแล้วนี่นะ เฮ้ยเจ็ดโมงเจ็ดโมงสิบแล้วนี่นะครูเข้าแล้วอืมเข้าเข้า อืม นี่นักเรียนคนนั้นนะทำไมถึงมาสายล่ะเออเออเขาไปนั่งโต๊ะเดี๋ยวนี้นะโอเคค่ะเจอโอเคค่ะ เราจะเรียนเรื่องสมการนะจ๊ะนักเรียน อืม อืมทำแบบนี้นะจ๊ะเข้าใจไหมจ๊ะ เนี่ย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 ดูดูดู หนึ่งลบหนึ่งเท่ากับสิบเอ็ดนะจ๊ะ เอิม คุณครูครับหนึ่งลบหนึ่งต้องได้ศูนย์ไม่ใช่หรอครับอย่ามาเถียง กูเหนื่อยแล้วกับพวกเธอและ ทำสมการเอาพวกนี้เป็นการบ้านให้หมดเลยถ้าทำไม่ได้ครูจะบ่น ทำซะ อ่ะ พอไม่เข้าใจค่ะ อ่ะเดี๋ยวอธิบายให้ก็ได้ เฮ้ยหยิบหนังสือมา เฮ้อดูสีของรกไปหมดแล้วเนี่ย หยิบหยิบสมุดขึ้นมาจดด้วย อ่ะ ต้องรีบกันต้องรีบกัน เออลืมลืมลืมนี่นะเออเออ โอ้ยโอ้ยลืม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 ต้องอันนี้ก่อนเออดีดีดี เออเออเออผิดด้านผิดด้านทำไงดีเออดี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  นักเรียนเสร็จแล้วใช่ไหมจ๊ะ ค่ะค่ะค่ะแถวหน้าเสร็จหมดแล้วค่ะ แถวกลางก็เสร็จหมดแล้วค่ะ โอ้ยแถวหลังยังไม่ทำฮะเออเออต้องรีบทำก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ค่ะ หยิบขึ้นมาแล้วค่ะ แถวแถวหลังก็ทำเสร็จแล้วค่ะแถวหลังก็ทำเสร็จแล้วครับ โอเคงั้นจดสมการนะจ๊ะ แล้วจดด้วยเราจะมาทำเป็นการบ้านนะจ๊ะเข้าใจค่ะเข้าใจครบเข้าใจคือ โอ้ยเอ้ยนี่แอบกินขนมหน่อยดีกว่า อืมแอบกินขนมหน่อย อืมกับมีแบร์สีฟ้า อุ้ยทนทนทน กินกันดีกว่ากินกันดีกว่า งำงำงำอร่อยจังเลย อ้าวทำไมเด็กคนนั้นไม่แอบกินขนมล่ะมาหน้าห้องเลยนะ ครูจะให้ทำสมการที่ครูทำให้ฮะฮะทำไงดีนะ ยากจังไม่ใช่สมการนี้มันง่ายเกินไปเดี๋ยวครูจะให้สมการอื่นนะ เข้าใจไหมไอเด็กนี่ เออขอโทษค่ะ รีบไปสิ อ๋อวันนี้ครูว่าจะใจดีหน่อย เดี๋ยวให้งานเลย อืมงานนี้มันง่ายเกินเดี๋ยวให้ยากยาก อ่ะหนึ่งบวกหนึ่ง บวก สอง เท่ากับเท่าไหร่จ๊ะนักเรียน เออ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  อ๋อ ง่ายนิดเดียวเองเราเข้าใจแล้วตอบสามค่ะ โอ้อ๋อเก่งมากเลยนะจ๊ะนักเรียนคนนี้แม่แต่แอบกินขนมอะไรเยอะแยะเลยแล้วจะมาสายใช่ค่ะใช่ค่ะหนูเก่งอยู่แล้วเรื่องง่ายๆเลย โอ้ยเธอเก่งจังเลยโอ้ยเธอเก่งจังเอ้ยเธอเก่งจังเลยทุกคนห้ามคุยโอเคค่ะ อันนี้แล้วเธอก็ฝากลบกระดานด้วยโอเคค่ะ กลับไปนั่งที่ได้แล้วโอเคค่ะ นั่งที่ อืม ทุกคนน่าจะเข้าใจแล้วใช่ไหมจ้านักเรียนหรือต้องให้ครู เออพวกเธอจะทำอะไรอีกแล้วจ๊ะขอวิชาอะไรอีกงั้นเราขอวิทยาศาสตร์ค่ะอ่านี่ M M ขีด V นะจ๊ะ M เท่ากับ มวลนะจ๊ะ แล้วก็ V เท่ากับอันนี้นะจ๊ะแล้วก็ G กรัมก็ประมาณนี้นะจ๊ะเข้าใจไหมจ๊ะเออ C M ยกกำลังสามแบบนี้นะจ๊ะเข้าใจไหมจ๊ะ เข้าใจเข้าใจค่ะเข้าใจครับเข้าใจค่ะงั้นแล้วครูลบนะโอเคค่ะโอเคครับ งั้นครู จะให้ นักเรียนเก็บของก่อนนะจ๊ะ เพราะตอนนี้ใกล้เลิกเรียนแล้วจ้ะ โอเคค่ะโอเคครับ โอเคค่ะ งั้น นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพสวัสดีค่ะคุณครู เฮ้ย จับอายจักรชีเอาขาขึ้นมา เฮ้ยนักเรียนสมัยนี้เนาะ ไม่เป็นระเบียบเลยเอาขาขึ้นมาบนโต๊ะได้ยังไงเนี่ย ดีจังเลยเด็กหญิงสุเออเด็กหญิง ผมสีชมพูคนนั้นเป็นระเบียบดีนะเก็บกระเป๋าเสร็จแล้ว แล้วผู้หญิงคนนั้นก็ยังเด็กผู้หญิงผมสีชมพู ผู้หญิงคนนั้นก็ก็ขยันเหมือนกันนะเนี่ยก็ไม่ได้เป็นเหมือนพวกนั้นนะนะเอาขาขึ้นมา ผู้ชายคนนั้นเหมือนนะเป็นอะไรเนี่ยเหมือนโมโหเลยนะเนี่ย ฮ่าครูปวดหัวจริงเลย ครูคะ เออครูเริ่มบอกตอนนี้เลิกเรียนนะจ๊ะไปได้เลยฮะโอเคค่ะ งั้นไปเลยนะจ๊ะคนแรกโอเค อุ้ยเราเจออะไรด้วย เล่นได้เลยจ้า อุ๊ยมีนกด้วย เฮ้ยครูคะเจอกุญแจด้วย เปิดความลับของห้องเรียน อุ้ยอุ้ยเธอยังส่องกระจกอยู่อีกเหรอเนี่ย เข้าก่อนนะ อุ้ยห้องอะไรเนี่ยปิดอยู่ อุ้ยเราเจอนะ เราจะมาไขก่อน ไขตรงนี้ อะไรอ่ะ มีรองเท้า ผ้า แล้วก็มีกรรไกรมีอะไรเยอะแยะเลย สวยดีนะ เราขออนุญาตครูแล้วในการเปิด ว้าอันนี้ก็น่ารักอยากได้จัง อันนี้ก็อยากกินแอปเปิลโอ้อันนี้ก็อยากเล่นอ่ะ โอ้อันนี้ก็อยากได้สมุดอ่ะสวยจัง โอ้ย iPad ก็อยากได้ ตัวก็อยากได้ อะไรก็อยากได้หมดเลย อือแต่ของเรา จริงๆบางอันก็เป็นของเรานะเราจะพูดทำไมทุกอันเนี่ย บ๊ายบายนะทุกคน บ๊ายบาย